One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนอย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม อยู่ที่ หนึ่งสี่สี่จุดห้าสาม ค่ะ Sentiment ดีหลัง Fund Flow ไหลเข้าต่อเนื่อง จับตางบ คิว สี่ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทค่ะ ถือว่าเป็นสูงที่สุดในช่วงนี้ค่ะ แนวรับแนวต้าน แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสี่สองห้า แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ ค่ะ อันนี้บทวิเคราะห์จาก InfoQuest นะคะ ตัวที่หนึ่ง Advice
Advice ราคา ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ Advice ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็พยายามที่จะเบรกหกบาทค่ะ แนวรับจะเป็น ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ส่วนต้านแรกจะเป็น หกบาทสิบสตางค์ค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องยืนระยะที่ หกบาทให้ได้ก่อนค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ Advice ตรงนี้ก็สะสมแล้วก็ปิดที่ ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
Advice เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายปลีกส่งสินค้าไอที ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ไว้เปิดที่ ห้าบาทแปดสิบสตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ หกบาทสิบสตางค์ ปิดที่ ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบสองสตางค์ และ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ซึ่งก็เบรกไปทั้งหมด อี เอ็ม เอ แล้ว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบแปดจุดห้าหนึ่ง วอลลุ่มซื้อเข้า สาม ล้าน ขายออก สองจุดเจ็ด ล้าน เอ ที ซี หนึ่งแสนค่ะ
แนวรับ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป บี เอ เอ็ม
บี เอ เอ็ม ราคา เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ บี เอ็ม ก็หล่นลงมาจาก แปด บาทนะคะ แล้วก็ไซด์เวย์เพื่อที่พยายามจะเบรก แปด บาทอีกรอบค่ะ แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ แนวต้านก็ต้องเบรก แปด บาทให้ได้ แล้วก็ยืนที่ แปด บาทให้ได้ค่ะ ต้านจะเป็น แปดบาทสามสิบสตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ บี เอ เอ็ม ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็ขึ้นมาปิดที่ เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
บี เอ เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริษัทบริหารสินทรัพย์ ภาพรวมบริษัท
โอเค บี เอ เอ็ม เปิดที่ เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ แปด บาทถ้วน แล้วก็ปิดที่ เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบเก้าสตางค์ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ซึ่งก็เบรกไปหมดทุก อี เอ็ม เอ แล้ว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม วอลลุ่มซื้อเข้า สามสิบสอง ล้าน ขายออก สิบสาม ล้าน เอ ที ซี สาม ล้านค่ะ
แนวรับ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป มาลี
มาลี ราคา สี่บาทยี่สิบ สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
มาลีก็ไซด์เวย์สะสมนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สี่บาท สี่บาทสี่สตางค์ค่ะ แล้วก็ห้ามหลุด สี่ บาทค่ะ แนวต้านจะเป็น สี่บาทสามสิบ สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของมาลี แล้วก็ดันขึ้นมาแล้วก็ sideway สะสมปิดที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ
มาลี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำผลไม้ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
มาลี เปิดที่ สี่บาทสิบ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ปิดที่ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะอยู่ที่ สี่บาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็รอลุ้นเบรกนะคะ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะอยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง Volume ซื้อเข้า สี่จุดสาม ล้าน ขายออก หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน เอ ที ซี สี่แสนค่ะ
แนวรับ สี่บาทสิบสตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบแปดสตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายก็คือ ที เอฟ จี
ที เอฟ จี ราคา ห้าบาทห้าสตางค์ บวกยี่สิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ ที เอฟ จี ก็เบรกขึ้นมาเหนือ ห้า บาทแล้วนะคะ แนวรับจะเป็น สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านก็ต้องยืนระยะที่ ห้า บาทให้ได้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีต้านสำคัญอยู่ที่ ห้าบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ ที เอฟ จี ตรงนี้ก็มีแบงเกอร์เข้าตอน เก้าโมงสี่สิบห้า นาที ไซด์เวย์สะสมปิดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ค่ะ
ที เอฟ จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายของสด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ที เอฟ จี ที เอฟ จี ที เอฟ จี เปิดที่ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ ปิดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ สี่บาทหกสิบสาม สตางค์ ซึ่งเบรกไปหมดทุก อี เอ็ม เอ แล้วค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบสี่จุดหกสาม Volume ซื้อเข้า ยี่สิบแปด ล้าน ขายออก สิบเอ็ด ล้าน เอ ที ซี สองจุดสาม ล้านค่ะ
แนวรับ สี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ค่ะ
ที เอฟ จี มีข่าวนะคะ มีข่าวว่าวิ่ง สามเปอร์เซ็นต์ กางแผงรุกร้านค้าปลีกเวียดนาม ดันรายได้ปีนี้ all time high ค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวของ ที เอฟ จี นะคะ ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ เดี๋ยวจะส่งลงในห้องกลุ่มไลน์นะคะ วันนี้ก็หมดหุ้นหมดข่าวแล้วค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันศุกร์และวันวาเลนไทน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ